คุณแม่ที่ดื่มแอลกอฮอล์ขณะตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะเกิด ห้า ความเสี่ยงนี้ได้มีอะไรบ้างก่อนจะฟังคำตอบ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้งแล้วมาฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ทราบว่าตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่ายังมีการดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือมีโอกาสแท้งได้ค่ะ ถ้าแท้งจะมีอาการยังไงก็จะมีอาการเลือดออกทางช่องคลอด หรือบางคนอาจจะแท้งออกทั้งหมดคือออกมาลักษณะคล้ายพุงปลานะคะ อันนี้อาจจะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ ข้อสองนะคะก็คืออาจจะมีภาวะทารกเจริญเติบโตช้าในครรภ์นะคะ หรือว่าทารกน้ำหนักน้อยกว่าปกติค่ะ ซึ่งอาจจะแสดงออกโดยการที่ระดับมดลูกคุณแม่โตน้อยกว่าท้องปกตินะคะ ข้อสามนะคะคือมีความเสี่ยงที่ทารกจะเสียชีวิตในครรภ์นะคะ โดยเฉพาะในช่วงอายุครรภ์ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ สี่นะคะคือมีโอกาสที่ทารกจะคลอดก่อนกำหนด คือคลอดก่อนอายุครรภ์สามสิบเจ็ด สัปดาห์ค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณแม่อายุครรภ์น้อยกว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์ แต่ว่ามีการหดรัดตัวของมดลูก หรือว่าเขาเรียกว่าท้องปั้นนะคะ ทีน้อยกว่า สิบ นาทีนะคะ หรือว่ามีน้ำเดิน หรือว่ามีมูกเลือดอะไรเงี้ย ก็ให้รีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ บางรายก็อาจจะยับยั้งคลอดไว้ได้ค่ะ ห้านะคะ ก็มีโอกาสที่คุณแม่คลอดออกมาแล้วนะคะ ทารกอาจจะเสียชีวิตหลังคลอดได้ค่ะ ข้อหกนะคะ อันนี้จะพบเยอะนะคะ คือทารกคลอดออกมานะคะ แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่ามีความผิดปกติของรูปร่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือร่างกายนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความผิดปกติด้านสติปัญญา เรียนรู้ช้ากว่าเด็กทั่วไปค่ะ ดังนั้นพยาบาลกุ้งนะคะ ก็อยากให้คุณแม่นะคะ ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ให้งดแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์สปายสาโทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้หยุดไว้ก่อนนะคะ ในช่วงที่เราตั้งครรภ์อยู่นะคะ เพื่อลูกน้อยของคุณแม่จะได้คลอดออกมาอย่างแข็งแรง แล้วก็มีสติปัญญาเท่ากับเด็กทั่วไปนะคะ